วิธีดูแลกุหลาบในหน้าร้อนมีหลายวิธี คลิปนี้จะมาบอกหนึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดที่เอาไว้ดูแลกุหลาบในหน้าร้อนนะคะ อันนี้แค่หนึ่งวิธีนะคะ จริงๆแล้วมีหลายวิธีเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทยอยบอกนะ
ดิฉันจึงใช้ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นผู้ดูแลดินให้กับต้นกุหลาบเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยใบเนี่ยเขาเนี่ยนะคะ ใบก็จะขึ้นหนาแล้วเขาก็จะทนนะ อันนี้ปลูกกลางแดดนะเนี่ยกลางแดดกลางปางเลยนะเนี่ย จริงๆอ่ะน้องเป็นน้องเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยชอบแดดลำไรนะคะ แต่ว่า อยู่กลางแดดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าน้องน้ำต้องถึงนะคะ น้องถึงจะรอดแบบนี้นะคะ แล้วน้องก็จะเป็นพืชคลุมดินนี่เห็นไหมน้องก็จะไหลไปเรื่อยนะคะทำให้ดินเนี่ยเก็บความชุ่มชื้นนะคะ น้องกุหลาบของเรานะคะพอถึงหน้าของเขาก็เลยจะสวยแบบนี้เห็นไหมคะ นี่เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยอ่ะอันนี้ช่อเหี่ยวละต้องตัดออกนะคะ ต้องตัดนะ ถ้าไม่ตัดนี่น้องเขาก้านเขาเนี่ยนะคะ มันจะ ค่อยๆเน่านะคะ แล้วก็จะลามไปนะคะอ่ะนี่สวยไหมล่ะ